อ้าวคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะบิตตี้อยากจะทานอาหารทะเลมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยมีเวลาไปถึงทะเลกัน แล้ววันนี้บิตตี้จะพาคุณผู้ชมมาทานอาหารทะเลบนห้างกันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าข้างในมีอะไรน่ารับประทานกันบ้างไปดูกันเลย ตามมาค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ก็อยู่ในร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารก่อนดีกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ
อ่าสวัสดีครับน้องบิวตี้
อ้าว สวัสดีค่ะพี่โน้ตแหมวันนี้นะคะ ผู้บริหารของร้าน Laemcharoen Seafood มาเองเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม
พี่โน้ตพอมีเวลาว่างไหมคะ
ยินดีครับ
งั้นเชิญเลยดีกว่าค่ะ ทำไมวันนี้พี่โน้ตถึงได้เข้ามาที่ร้านล่ะคะ
ก็ปกติแล้วพี่ก็จะเดินสายไปตามสาขาต่างๆอะครับเพื่อตรวจเยี่ยมพนักงานแล้วก็ดูแลร้านอยู่เป็นประจำครับ
อืม อย่างนี้ดีเลยค่ะ พี่โน้ตรับประทานอาหารมาหรือยังคะ
ยังครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ขอแนะนำอาหารให้กับน้องบิวตี้แล้วกันเนาะ
งั้นดีเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ อาหารก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อยากจะถามพี่โน้ตว่า จากร้านอาหารทะเลเล็กๆนะคะ มีการบริหารงานยังไงคะ ถึงได้มามีการครองใจผู้บริโภคนะคะ มานานถึงกว่า 30 ปีทีเดียว
ก็จริงๆเนี่ยร้าน Laemcharoen Seafood เริ่มต้นมาที่จังหวัดระยองเนี่ย
ค่ะ
มากว่า30ปีแล้วเป็นตั้งแต่สมัยคุณพ่อคุณแม่ครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้ขยายกิจการมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็หลายสาขารวมแล้ว11สาขา
11 สาขา
โดยทาง คุณพ่อคุณแม่ก็ยึดหลักในเรื่องของ ความจริงใจ แล้วก็รสชาติที่จะมอบให้กับลูกค้าที่มาทาน
อืมแล้วเรียกได้ว่าตรงนี้เป็นจุดเด่นของทางร้านได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
เพราะทุกครั้งที่ นักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่จังหวัดระยอง
ค่ะ
หรือจะเป็นที่เกาะเสม็ดเนี่ยก็จะไปแวะทานอาหารที่ร้านก่อน
อืม
ดังนั้นเองแล้วเนี่ย ที่ร้านเลยจะมีลูกค้ามาเยอะในช่วงของวันหยุด
ค่ะ
ยาวๆหรือวันหยุดสุดสัปดาห์ ลูกค้าก็
อืม
เรียกร้องที่บอกว่าเมื่อไหร่จะมาเปิดที่กรุงเทพ
อ๋อ เพราะว่าค่อนข้างไกลใช่ไหมคะเวลาเดิน่ทางอืม
ใช ใช่ดังนั้นเองเนี่ยทางร้านเลยมี แนวความคิดที่จะมาเปิดขยายสาขาที่กรุงเทพ ตอนนี้ก็เข้ากรุงเทพมาร่วม 5-6 ปีแล้วครับ
แล้วอย่างนี้เนี่ยมีการคัดสรรวัตถุดิบยังไงอะคะค่ะ
แล้วก็คัดสรรวัตถุดิบจากหลายแหล่งที่มีประโยชน์และก็ที่คุณภาพ
อืม
คัดสรรมาแล้วว่าดีที่สุด
อืม
ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาจากแหล่งที่ระยองเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
บางแหล่งเนี่ยมาจากทะเลทางด้านที่ภาคใต้
โอ้ import จากใต้อืม
ครับเราก็จะคัดขึ้นมาใช่ แล้วก็เรา มีการจัดส่งขึ้นที่ห้างทุกวัน
แล้วสาขานี้นะคะเปิดมานานหรือยังอะคะ
สาขาพาราไดซ์พาร์คเนี่ยเปิดมาได้4 ปีกว่าแล้วครับ
4 ปีกว่าแล้วอื
ใช่ก็เราก็ครอบคลุมทั้งโซนในเมือง
ม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพารากอนหรือว่าเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ด้านนอกเช่นพาราไดซ์พาร์ค
อืม ก็อยากจะถามต่อเลยนะคะว่า ธุรกิจเนี้ยนะคะถ้าใครเกิดสนใจอยากจะเปิดธุรกิจอย่างนี้แบบพี่โน้ตบ้างนะคะจะต้องทำยังไงบ้าง
ก่อนอื่นคงต้อง มีใจรักในเรื่องของงานบริการและการปรุงอาหารมาก่อนเลย
อืม
นะครับแล้วก็การใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นในทางด้านของอาหารหรือการบริการ
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมก็จะสามารถ ทำร้านอาหาร ที่ตัวเองต้องการและก็สามารถบริการอาหารนี้ถึงลูกค้าทุกๆท่านด้วย
เรียกได้ว่าทุกอย่างต้องเกิดขึ้นที่ใจก่อนใช่ไหมค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่โน้ตมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แนะนำเคล็ดลับดีๆนะคะเกี่ยวกับร้าน
ใช่ครับ ครับ
Laemcharoen Seafood นะคะแต่สำหรับช่วงหน้านะคะมีอะไรน่าสนใจนั้นไปติดตามกันเลยค่ะพี่โน้ตค่ะทานต่อกันดีกว่านะคะ
ดีค่ะ